พลังของน้ำสามารถเปลี่ยนโลกได้ภายในพริบตา เมื่อภัยพิบัติทางธรรมชาติมาถึง มวลน้ำที่ไม่อาจควบคุมได้ จะทิ้งร่องรอยแห่งความพินาศไว้เบื้องหลัง การสำรวจชุดเหตุการณ์ต่อไปนี้ คือการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรง และสร้างผลกระทบต่อมนุษยชาติมากที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ เหตุการณ์ที่ หนึ่ง น้ำท่วมใหญ่ประเทศไทย ปี สองพันสิบเอ็ด ภัยพิบัติครั้งนี้เกิดจากพายุเขตร้อนหลายลูกในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมทำให้เกิดปริมาณฝนที่ตกลงมามากที่สุด เท่าที่เคยมีมาในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลาง น้ำจำนวนมากจากทางเหนือไหลลงสู่พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา น้ำได้ล้นตลิ่งและเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร รวมถึงบ้านเรือนเป็นบริเวณกว้าง เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้กินเวลานานกว่า หก เดือน แม้จำนวนผู้เสียชีวิตจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบห้า คน แต่ความเสียหายต่อเศรษฐกิจกลับร้ายแรงอย่างยิ่ง น้ำได้ทะลักเข้าท่วมเขตโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายแห่งรอบกรุงเทพมหานคร ทำให้สายการผลิตของบริษัทระดับโลกต้องหยุดทำงาน มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวมถูกประเมินไว้สูงกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ทำให้ภัยพิบัติครั้งนี้เป็นหนึ่งในน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายทางการเงินมากที่สุดของประเทศไทย เหตุการณ์ที่ สอง แผ่นดินไหวและสึนามิโทโฮกุ ปี สองพันสิบเอ็ด เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ใต้ทะเลของญี่ปุ่น ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด แผ่นดินไหวความรุนแรง เก้าจุดหนึ่ง แมกนิจูด ได้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดมหึมาเข้าสู่ชายฝั่งโทโฮกุ คลื่นยักษ์นี้มีความสูงถึง สี่สิบ เมตรในบางพื้นที่ พลังของน้ำทะเลได้พัดพาอาคารบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้างและรถยนต์เข้าสู่แผ่นดิน ทำให้ความเสียหายกินพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตร ตามแนวชายฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น สึนามิครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน แต่ยังทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อชีวิต เช่น ระบบไฟฟ้า น้ำประปา และเส้นทางถนนที่ใช้สัญจร และยังทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว มีการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตและสูญหายจากภัยพิบัติครั้งนี้รวมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย คน ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างของภัยพิบัติที่เกิดจากมหาสมุทรได้อย่างชัดเจน เหตุการณ์ที่ สาม พายุไซโคลนบังกลาเทศ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ภัยพิบัติครั้งนี้คือการรวมตัวของพายุไซโคลนกำลังแรง ที่พัดเข้าถล่มพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของบังกลาเทศ ในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พายุได้ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดฝั่ง หรือที่เรียกว่า Storm Surge ที่มีความสูงถึง หก เมตร เข้าสู่ชายฝั่ง คลื่นยักษ์ทำลายหมู่บ้าน ชุมชน และเกาะต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากไม่มีเวลาเตรียมตัวหรือหนีภัย ความรุนแรงของทั้งลมและน้ำทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหายอย่างมหาศาล และเนื่องจากบังกลาเทศเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่อยู่ในพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำ จึงมีผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คน ทำให้เป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางน้ำที่ร้ายแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เหตุการณ์ที่ สี่ อุทกภัยนักบุญเฟลิกซ์ เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่ำของประเทศเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งตรงกับวันนักบุญเฟลิกซ์ ภัยพิบัติเกิดขึ้นจากพายุรุนแรงที่พัดเข้าถล่มชายฝั่งทะเลเหนืออย่างต่อเนื่อง ทำให้กำแพงกั้นน้ำและเขื่อนตามแนวชายฝั่งแตกออกหลายแห่ง น้ำทะเลได้ทะลักเข้าท่วมแผ่นดินอย่างรวดเร็ว และไม่อาจยับยั้งได้ พื้นที่จำนวนมากจมอยู่ใต้น้ำอย่างถาวร ซึ่งหมู่บ้านหลายสิบแห่งถูกทำลายจนหายไปจากแผนที่ ความรุนแรงของน้ำท่วมในยุคนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึงประมาณ หนึ่งแสนคน และพื้นที่เกษตรกรรมกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ในชั่วข้ามคืน เหตุการณ์ที่ ห้า พายุไต้ฝุ่นไฮฟอง ภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อพายุไต้ฝุ่นกำลังแรงได้พัดเข้าถล่มชายฝั่งทางตอนเหนือของเวียดนาม ซึ่งขณะนั้นคือพื้นที่เมืองไฮฟอง พายุลูกนี้ไม่เพียงแต่มีความเร็วลมที่สูงมาก แต่ยังก่อให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งขนาดใหญ่ เข้าปะทะพื้นที่ชายฝั่งและสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดง คลื่นน้ำทะเลได้ทะลักเข้าสู่แผ่นดินอย่างรวดเร็ว ด้วยความรุนแรงของพายุและคลื่นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมสูง การทำลายล้างจึงกินพื้นที่กว้างขวาง โดยเฉพาะในเมืองและหมู่บ้านริมทะเล ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุและน้ำท่วมครั้งนี้สูงถึงประมาณ สามแสน คน ทำให้เป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางทะเลที่อันตรายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์ที่ หก พายุไซโคลนโครินกา ภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี พันแปดร้อยสามสิบเก้า พายุไซโคลนขนาดใหญ่ได้ก่อตัวขึ้นในอ่าวเบงกอล ก่อนจะพัดเข้าถล่มเมืองโครินกา และพื้นที่ชายฝั่งรัฐอานธรประเทศของอินเดีย พายุที่พัดพามาพร้อมกับคลื่นน้ำทะเลที่สูงเกิน สิบ เมตร ได้ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า คลื่นยักษ์ได้พัดเรือกว่า สองหมื่น ลำ ที่จอดอยู่ในท่าเรือโครินกาหายไปอย่างสิ้นเชิง และได้กวาดล้างเมืองจนราบเรียบ โครินกาเป็นเมืองท่าที่สำคัญในเวลานั้น การทำลายล้างครั้งเดียวทำให้เมืองนี้ต้องสูญเสียทุกอย่าง รวมถึงชีวิตผู้คนประมาณ สามแสน คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวประมง และผู้คนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่ง ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของอินเดียในศตวรรษที่ สิบเก้า เหตุการณ์ที่ เจ็ด พายุไซโคลนโพลา ภัยพิบัติครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในพายุไซโคลนที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ พายุได้พัดเข้าสู่พื้นที่ปากีสถานตะวันออก ซึ่งปัจจุบันคือประเทศบังกลาเทศ ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พายุโพลานำพาคลื่นน้ำที่สูงกว่า สิบ เมตร พัดเข้าถล่มพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำคงคาและเกาะต่างๆ คลื่นน้ำได้ทำลายบ้านเรือนและพืชผลทางการเกษตรอย่างรวดเร็ว ผลกระทบของพายุทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างมหาศาล ตัวเลขผู้เสียชีวิตโดยประมาณอยู่ที่ระหว่าง สามแสน ถึง ห้าแสน คน ซึ่งความเสียหายครั้งนี้ส่งผลต่อวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม และนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่ แปด อุทกภัยแม่น้ำเหลือง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่เป็นผลมาจากการตัดสินใจในช่วงสงครามในจีน ช่วงเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด กองทัพได้ทำลายเขื่อนบริเวณแม่น้ำเหลืองในมณฑลเหอหนาน เพื่อชะลอการบุกของศัตรู การทำลายเขื่อนได้ปล่อยกระแสน้ำจำนวนมหาศาลเข้าท่วมพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ มวลน้ำไหลท่วมหลายหมู่บ้านและเมืองอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของแม่น้ำเหลืองนานถึง เก้า ปี การตัดสินใจครั้งนี้สร้างหายนะร้ายแรงแก่พลเรือนจีน เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสูงถึงระหว่าง ห้าแสน ถึงเกือบ เก้าแสน คน และทำให้พื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่กลายเป็นทะเลทราย ซึ่งนับเป็นอุทกภัยที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เหตุการณ์ที่ เก้า อุทกภัยแม่น้ำเหลือง ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ในมณฑลเหอหนานของประเทศจีน หลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จนทำให้แม่น้ำเหลือง ซึ่งมีระดับสูงอยู่แล้วได้ล้นตลิ่ง น้ำได้พังทำลายเขื่อนดินเหนียวหลายแห่ง และไหลเข้าท่วมพื้นที่ต่ำโดยรอบอย่างรวดเร็ว มวลน้ำได้แผ่ขยายเป็นวงกว้างถึง ห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร หรือเท่ากับประเทศเล็กๆหนึ่งประเทศเลยทีเดียว เนื่องจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น การทำลายล้างครั้งนี้จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึงระหว่าง เก้าแสน ถึง สอง ล้านคน ถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางน้ำที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เหตุการณ์ที่ สิบ น้ำท่วมใหญ่ในจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ เมื่อแม่น้ำแยงซี และแม่น้ำหวยเหอในจีน เกิดน้ำล้นตลิ่ง ในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แม่น้ำทั้งสองสายได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง รวมถึงมีพายุไต้ฝุ่นหลายลูกพัดผ่านในเวลาเดียวกัน ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนควบคุมไม่ได้ น้ำได้ไหลท่วมพื้นที่เกษตรกรรมและเมืองต่างๆ ทิ้งให้พื้นที่กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ต้องจมอยู่ใต้น้ำ ผลจากทั้งการจมน้ำและการขาดแคลนอาหารตามมาภายหลัง ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดถูกประเมินไว้สูงถึงระหว่าง สามจุดเจ็ด ถึง สี่ ล้านคน การสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาลนี้ทำให้ภัยพิบัติครั้งนี้ถูกบันทึกว่าเป็นอุทกภัยที่รุนแรงที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับชุดบทเรียนจากความรุนแรงของอุทกภัยในประวัติศาสตร์ ที่ย้ำเตือนให้เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่เสมอ คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat